อันนี้กับผมว่ามันถูกพิษครับ จะได้ผมว่าผมก็งง สุพรรณบุรีแล้วครับบอก
อืม อันหนึ่งปี
หม้อนะครับเป็ดเนี่ยผมในอยู่ในท่านมันพันเก้า
เออมันเขียนที่นี่เลยด้วยเนาะ
ผมเลยว่าแน่ใจอันนี้ก็ของยายนี่ก็เครื่องนั่นก็หกพันนะ
อันอันนี้คือเครื่องเนี่ยเขาขายสามพันเก้ามั้งครับ
ครับสามพันเก้า
ขายขายขายให้เขาซื้อสามพันเก้า
ครับ
ขายเงินผ่อนกับเงินสด
เงินผ่อน
เราดูราคาในอินเทอร์เน็ตแล้วมันประมาณ
ประมาณเอ่อพันพันกว่าครับผม ต้องดูแปดร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยครับ มันเป็นแก้วเนาะมันจะมีหลายลักษณะมันเป็นที่ผมใช้มีหม้อหนึ่งพันสองอะนะ มันเป็นสแตนเลส
เอามาพอดูพี่
มันเป็น
คุณแม่สมบัตินะแค่นี้
มันเป็นสแตนเลส มันขึ้นอยู่กับยี่ห้อก็หรือว่าจะได้มัน เจ้าหัวลองแจ้งครับผม
อ๋อ มันดูบอกแข็งแรงได้เหมือนกันครับเนี่ย
มันความร้อนมันขึ้นจ้านะครับ มันเป็นแก้วเนาะ นาวอันนี้มานั่งหัวมือนะครับ
อืม
เอาลูกสวดมา
แล้วเราขายซื้อคนเท่าซื้อล่ะ
ผมขายพิซซ่าอยู่กำลังขายดีขนาด
อ๋อ
ว่าตื้อว่าสาธิตสินค้าอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับสาธิตสินค้าก่อนแล้วก็ ว่าเฮ้อ เอาเลยก่อนจ่ายร้อยเดียวเองอะ
เอานี่จ่ายหนึ่งร้อยบาทก่อน
จ่ายหนึ่งร้อยบาทแล้วเอาเลยแล้วก็ แต่ละราคงราคาเขาก็ถามเขาบ่ชัดเจนเนาะตอนนั้นเขาก็ วุ่นวายขายครัวเดินมาสองสามรอบไม่นอกนี่นะ
อืม
ช่วยหนูหน่อยช่วยหนูหน่อยเนาะเขาก็ ใจอ่อนเนาะเขาก็ เอาเอาไว้ก่อนก็ได้ครับผมนี่นะแล้วแล้วเดี๋ยวแล้วก็ ถ้าใจดีบ่ดีก็ว่านกลับมาเองนะบอกว่า แต่ไม่ได้ดูเอกสารเนาะวันว่ามันไม่รับคืนเนาะ ก็ไม่ได้มึงดูกัน แต่แต่ผมผ่านวันนี้ยังยังไม่ได้โทรย้ำเลยครับ
อืม
ว่าราคามันจะได้ยี่นะทดสอบ
ยี่ห้อเดียวกันเลยรุ่นเดียวกันเลย
แต่ ไม่แน่ใจว่ายี่ห้อด้วยกันก็ครับ ผมไม่แน่ใจ
มันมันอาจจะใช่บางทีมันอาจจะ
อืมผ่อน นี่สักมันก็สมัยเหมือนกันยี่ห้อด้วยกันเลย ผมก็ไม่แน่ใจว่ามัน
นี่ราคาเงินผ่อนไหมครับ
เขาบอกว่าคนในพื้นที่เขาว่ามันวิ่ง วิ่งทั่วนะ วิ่งโซนอื่นตัว
อืม แล้วสมมติเราเจอแบบนี้เนี่ยปีอยากบอกคนคนอื่นก่อนเจ้าบ้านคนอื่นมาจะได้หรอ
คือราคามันโอเวอร์เกินครับ เอาไป search ดูในไปเดินดูแมคโครเอ้ยลาซาด้าเอ้ยแต่ว่าผมว่ายี่ห้อนี้ก่อนน่าจะแปดเก้าร้อยนะคุณภาพแบบพอๆกัน แต่ว่ายี่ห้อนี้แกนเทคนี่ดูในลาซาด้ากับปันปันปันป่ายนะปันเจ็ดปันเก้าเนาะ พันเจ็ดพันเก้า
คืออยากให้ชาวบ้าน ให้พี่นาก่อนเนาะ
ครับ
อันนี้มันมันมันแปลง แปลงกับความเป็นจริงเป็นสองสามปันล่ะ
ไป สองมันสองปันนี่มันโอเวอร์เกินเนาะจริงๆกำไรก็น่าจะ สักสองพันปลายเนาะ
อ๋อแล้วก็คือผ่อน
แต่ว่าขายราคาเต็มเลย
อืม
อันนี้คือขายราคาสามพันเก้า
ผ่อนเอาสี่เดือน
ผ่อนเอาสี่เดือน
เดือนก็เกือบเกือบปันเนาะ
ปันเดือนกับปัน ปันสี่เดือนสี่ปันเนาะตัดไปสี่สามพันหก
เอา
มันเป็นกระจกมันห้อนจ้านะครับผมลองอบละ ของผมที่บ้านอบได้สามแผ่นอันนี้กำลังได้แผ่นหนึ่ง
อืม
เลทนี่บอกบอกว่าบอกว่านี่นะเพราะมันมีหูมีอย่างเนาะเรา
แปลงไปหมดนี่ไหมก็
เหมือนกัน ซื้อใน Lazada แปดร้อยกว่าบาทเนาะ
อืม
เก้าร้อยพันไป แต่ไม่ได้ดูไม่ได้สนใจครับนั่นนะไม่ได้เอา
แต่อันนี้เขาเนี่ยพิซซ่าเขาก็เลยดูอันนี้นะ
ครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ จะให้สคบตรวจสอบนะครับเนาะว่า ราคาที่ขายนะมัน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 ยุติธรรมก็ต่อผู้บริโภคก็ ครับ อันนี้ลูกในเมืองมาเลยแล้วครับล่ะ
ครับ
ปืนเนาะเจ็ดแปดแปดแปดร้อย อันนี้คือราช
ผมผมอยากทำแอร์นกมันแฟนนั่นเนาะ
อ๋อทำแอร์บ้านแฟนครับนั่นแหละ